วันนี้นะคะจะพามาดูกับเบนซ์ตัว S สามร้อย นะคะ เหมือนจะเก่าแต่ไม่เก่านะคะ เป็นรถคลาสสิกชนิดหนึ่งเลยที่นิยมเล่นนะคะ เพราะว่าคันนี้ออปชั่นค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ตัวนี้นะจะเป็นตัว Benz S สามร้อย W สองสองหนึ่ง คันนี้เป็นปี สองพันเก้า มาในราคาเพียง ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้นะบอกได้เลยนะคะว่ายังจัดไฟแนนซ์ได้อยู่นะ แต่ผ่อนได้สูงสุดเพียงแค่ ห้า ปี คันนี้นะซีรีส์ยางทวนอีกทีนึงจะเป็น สองห้าหก สี่ห้า ขอบ สิบแปด นะคะ คันนี้นะคะผ่อนชิวๆเพียงหมื่นต้น ด้านหลังจะเป็นตัวฝาท้ายไฟฟ้า ถ้าเป็นในรุ่นแรกจะยังไม่มี พร้อมมีที่ชาร์จแบตมาให้อีก สิบสอง โวลต์นะคะอ่ะยางอะไหล่ยังอยู่ครบนะคะ รถปี สองพันเก้า แต่แม่แรงยางอะไหล่ยังมีอยู่ ด้านในตัวรถนะคะ ตัวคอนโซลนะนี่เลย feel ดีมากเลยนะคะ ตัวเบาะนะคะ คันนี้แทบว่าจะเป็นรถไฟฟ้าคันนึงเลยก็ว่าได้ เบาะไฟฟ้าม่านไฟฟ้านะคะ แถมได้เบาะ memory ทั้งหมด สาม จุดนะคะ มีโทรศัพท์ให้โทรด้วยนะคะ กับรถปี สองพันเก้า และคันนี้นะคะ จะมี night view มาให้ด้วยก็คือจะมีตัวซันรูฟมาให้ด้วย รถปี สองพันเก้า มีตัวซันรูฟมาให้ด้วยนะคะ คันนี้รถปี สองพันเก้า นะคะ เลขไมล์อยู่เพียงประมาณแสนเจ็ดระบบนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นระบบไฟฟ้าแทบทั้งหมดนะคะ เบรกมือยังไฟฟ้าเลยนะคะ คันนี้เป็นเบาะหนังหมดเลยนะ ขนาดเบาะด้านหลังยังเป็นตัวเบาะไฟฟ้าเลยนะคะ ปรับได้ ด้านหลังนะเป็นม่านไฟฟ้ากดจิ๊กเดียวไหลลงเลยนะคะคันนี้ ตัวปุ่มนะคะ จะมีตัวปุ่มควบคุมมาให้อยู่ที่ตรงที่พักแขนด้านหลัง แล้วก็จะมีช่องเก็บของกระจุกกระจิกนะคะ เก็บของนิดๆหน่อยๆอ่ะ สามารถเก็บได้เช่นเดียวกัน วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ขอฝากรถคันนี้ไว้พิจารณาดวงใจด้วยนะ บอกเลยว่าราคาดี เบนซ์คลาสสิกสวยหรูดูแพงแน่นอนคันนี้ ขอบคุณมากเลยค่ะวันนี้ บ๊ายบาย